เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการอัปเดตใหม่นะครับก็คือการรับตัวละครโคโรโนนะครับผม
Chegou a hora,
ก็คือ
solta o som.
ตัวละครโรนัลโดนั่นเองรับ แค่1เพชรเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะครับผมอยู่ในหน้าปฏิทิน แล้วก็เข้ามาในกิจกรรมนะครับผม เลื่อนลงมา 3-4 ช่องนะแล้วนั่นเลยครับผม ทุกคนดูได้เลยครับ นี่นะครับเติมเพชรโครโน โอ้โหได้เพชรเดียวเพชรเดียวได้เลยนะงงมากเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่เล่นเกมมาเลยนะครับเพชรเดียวคือได้ตัวละครที่แบบว่าโคตรเทพที่สุดในจักรวาลฟรีไฟละ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า GM เขาแบบว่าเขาคืนกำไรให้นะครับหรือว่าเขาได้กำไรเยอะแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ก็นะครับระยะเวลาเนี่ย วันที่13ธันวานะครับถึงวันที่19แล้วครับผมก็จะเติมเพชรเข้าไปนะครับผมก็ต้องเติมไป29บาทอยู่ดีแหละครับขั้นต่ำเนาะเพราะว่ามันคงไม่มี1เพชรละครับมันก็มีขั้นต่ำ100เพชรนะไปกดเลยครับผม แล้วผมซื้อผ่านหน้าApple Store เลยนะครับของผม เดี๋ยวผมขอ น่าจะเข้าแล้วนะครับผม ตรึงการซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้โคโน่ไหมชำระเงินสำเร็จนะครับผม โคโน่ก็จะเด้งขึ้นมาสุดยอดไปเลย เชพิโด ต้องเยดโดนี่หว่าเยดโดเอ้ยคำนี้แม่งใช้ได้วะครับ เชโดโหถ้าถือปืนโหดกว่านี้น่าจะเทพกว่านี้นะครับผม เชดโคโน่นะครับผม แล้วกดตกลงไปเลย ไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยโอ้โหเพชรเดียวก็ได้เลยครับงงไหมครับเนี่ย เนี่ยโคโน่รับแล้วนะครับผมเราเข้ามาที่ตัวละคร เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันนะครับว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรหลายช่องก็ จะ
You and me, we're a team.
เขาเรียกว่าทุกช่องรีวิวกันหมดแล้วนะครับ skill ตัวนี้นะก็คือสร้างเนี่ยครับ สร้างโร บาเรียนะครับผมโอ้โห
You and me, we're a team.
เดี๋ยวเราอ่านกันเลยนะครับผมก็ สร้างสนามพลังนะครับผมที่สามารถป้องกันความเสียหาย600จากศัตรูคนที่อยู่ข้างในสามารถยิงศัตรูที่อยู่ข้างนอกได้ในขณะที่เปิดใช้งาน skill นะครับผมเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ตัวเอง 15% เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสนามพลังได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 10% โอ้ผล skill อยู่4วินะครับก็ เรียกได้ว่าโอ้โหแบบคนข้างนอกอ่ะยิงกว่าจะเข้าก็ เปรียบเหมือนคน3คนนะครับ ที่มันต้องยิงอ่ะให้ตายอ่ะแบบก็คือคนหนึ่งมีเลือด200ใช่ไหมครับอันนี้ก็มีเลือด600เลยนะประมาณนั้นอ่ะโหเรามาดูนะครับเวล1ก็4วิอ๋อ5วินะครับผมเพิ่มมา 1% นะเพื่อน อ๋อมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับผม18เดี๋ยวเรามาดูตันเลยดีกว่า ตันนะครับผมก็600เหมือนกันป้องกัน600เหมือนกันนะครับผมแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น 30% ให้เพื่อน 15% นะครับผม cooldown อะไรเนี่ยผลของ skill 9วิแล้วก็ cooldown 40วิอุ้ยถือว่าเร็วมากเลยนะ ผมเห็นในเซิร์ฟวันนี้ คือ
Don't trust miracles.
เริ่มมีคนไปเล่นนะเมื่อกี้ไปลง
Trust me.
rank มาคนเริ่มวิ่งกันลั่นนาวละ อันนี้คือตัวละครนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งตัวอัพตัวละครดีกว่า อัพตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้นะครับผมอัพเลเวลเฮ้ยผมมีเหรอ จริงปะเนี่ยอ๋อไม่มีสัตว์ตกใจนึกว่ามีอ่ะเดี๋ยวผมอัพเวล4 กันแล้วกัน
Don't trust miracles.
โย
Trust me.
โอเคแล้วเราก็มาปลดล็อก skill ตัวละครนะครับผม ปึ้ง ปึ้ง แล้วเราจะเอาโคโน่มาแทนอะไรดีแล้วเนี่ยฮะ ไอล็อกมันใช้ไม่ได้อะดิ นั่นไงใช้แทนไอล็อกไม่ได้นะครับผม มาเป็น skill กดใช้งานเราก็มาใช้ ตัวอื่นแทนแล้วกัน ตืดตืดตืดเซตนี้แล้วกันครับผมน่าจะโหดที่สุดแล้วนะ ใช้แทนไป แล้วเราก็มาแต่งตัวให้พี่โน่กันนะครับผม พี่โรนัลโดหรือพี่โน่ดีวะเรียกพี่โน่แล้วกัน ไปแต่งตัวนะครับผมเฮ้ยแม่งเท่ดีวะผมมันเท่นะเนี่ย จะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่านี่คือพี่โดเนี่ยฮะ นั่นโอ้โหหน้าแบบเถื่อนไปเลยว่ะเฮ้ยเถื่อนจัดเลยโด เยดโด ใส่ไปให้หมด ก็ยืมเสื้อ RUOK มาใส่หน่อยนะครับรหัสนี้เสื้อนี้ซื้อจากต่อจาก RUOK มานะครับ ประมาณไม่เท่าไหร่หรอก 2,000 <laughs> รองเท้า แตะละกัน ชุดเดิมของผมนี่แหละอ้าวหาย งงนะอ๋อนี่ไง เชดโดเฮ้ยพี่โดอ่ะหน้าโคตรเข้มเลยอะครับ ทีนี้ตัวละครนะครับ1เพชรแค่เติมอ่ะเติมหาเว็บเติมก็ได้นะเติม29 บาทนะครับตามเว็บเยอะแยะนะแล้วเราก็มาที่ ปืนนะครับผม skin Lucky Royale อ้าวปืนใหม่ก็มานะครับเฮ้ยแม่งสวยจริงๆว่ะ เฮ้ย ปืนอักนะครับผมอาวุธนักล่าค่าหัวแห่งกาลเวลานะที่แม่ง น่าจะเป็น skin ที่เท่ที่สุดแล้วอ่ะเรียกได้ง่ายนะยันตอนนี้นะ เฮ้ยแม่งเกิน แล้วผมมีอยู่22ใบผู้ชมคิดว่าจะได้ไหมครับ13 ถึง 29 ธันวาโอ้นานอยู่นานอยู่ก็โหถือว่าเรียกว่า skin rare และได้เลยนะอัตราการยิงบวก2นะปกติมันลั่นเร็วอยู่แล้วนะ บวก2แล้วก็บวกระยะด้วยเอ้ยไม่ใช่โอ้โหลบระยะว่ะบวกแม่นยำ เฮ้ยแต่แบบมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับเนี่ย ดูนี่เห็นเลยอะเพราะว่ามันมีแค่ scope 2เฮ้ยผมขออภัยมันไม่ได้มีแค่ scope 2มันใส่ scope 4ได้นี่มา เยสถือว่าได้ผลอยู่เอ้ยถือว่าดีนะถือว่าเป็น skin rare เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม2ใบแรกให้ดูผู้ชมดูก่อน ไม่ใช่ออกเลยนะครับใบแรก แล้วก็ผมจะสุ่ม10ครั้ง2หน ปั้ง โอเค เราก็เปิดใบแรกก่อนเฮ้ยไม่มีเราจะสุ่ม10 ครั้งนะครับผม ดูซิออกง่ายไหมเฮ้ยเฮ้ยกล่องส้ม เฮ้ยเฮ้ยผู้ชม ผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเอ้า10 กล่องได้ถาวร เฮ้ยจริงปะเนี่ยผู้ชม เอ้าผมมีแบบสกอร์แค่เท่าไหร่อ่ะแค่23เองผมได้ skin AUG ที่ดีที่สุดอ่ะ ยึดเค ได้2 อันผู้ชม โอ้ยผมได้ skin โคโน่เลยโอ้ยเฮียคือแบบดีใจอ่ะเกินทำไมมันดวงดีจังวะ เฮ้ย เฮ้ยเลยแล้วเราก็รับนะครับทางขวา เฮ้ยเมื่อกี้ผมมีแค่23นะครับ เฮ้ยทำไมมันดวงดีขนาดนี้วะ ฮะ สุดยอด ตอนนี้นะเดี๋ยวเราไป
Join the battle.
ดูเอาอัก นะว่ามันถือหน้าล็อบบี้ได้ไหม
Be the legend.
ดูดิ อยู่มันใช้ในอ๋อเป็นปืนนี้นี่หว่า อักถาวรเฮ้ยงงมากๆเลยครับเนี่ยได้อักถาวรเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยปั๊บ เย็ดเค แสดงหน้าล็อบบี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดเย็ดเคที่แบบดีสุดๆเลยอ่ะโอ้โหดีต่อใจนะครับ ได้ทั้งพี่โดได้ทั้งอัก ผมรักที่สุดแล้วเจมผมรักมากๆเลยครับผมอีกหน่อยเราคงได้ร่วมงานกันนะครับผมพอถึง1 ล้าน sub ใช่ไหมผมจะไปทำงานกับฟรีไฟนะครับผมเฮ้ยแม่งสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยได้ปืนอักเฉยเลยอ่ะงงนะเนี่ย
Join the battle. Be the legend.
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอแคปรูปภาพก่อน เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันโอเคนะครับผมก็ มันน่าจะมีอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเซิร์ฟไทยวันนี้เลยล่าสุดเลยพี่อัดตอนเที่ยงคืนเลยนะครับผม ก็ไปละ ก็มีสรุปได้เลยว่ามีพี่โดเข้ามาใหม่1เพชรแล้วก็ไอ้นี้ที่ปืนอักนะครับพี่ได้แค่ เขาเรียกว่าคูปองฟรีอ่ะแล้วแค่10คูปองประมาณ23นะ23เขาเรียกว่าที่ประมาณ23คันได้เลยนะครับผมงงแล้วเนี่ยอ่ะพี่ไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็ให้พี่ให้ถึง1ล้าน Subscriber ด้วยนะครับรับรองว่าจะเป็นคลิปที่อัปเดตเกี่ยวกับ Free Fire นะครับก่อนใครเลยครับจนจริงๆพี่จะอัปเดตเซิร์ฟอินโดนะครับตอนนี้แต่พอดีว่า พี่โดเนี่ยเขาเข้าเซิร์ฟไทยแล้วก็ปืนก็มาแล้วพี่ก็เลยขออัพเซิร์ฟไทยก่อนละกันเซิร์ฟอินโดขอไว้ คลิปอื่นละกันครับที่มันน่าสนใจกว่านี้นะครับผมไปแล้วครับผมรักคนติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Join the battle.
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow you up.